สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะหลายท่านคงกำลังคิดที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองกันใช่ไหมล่ะคะวันนี้ค่ะแพรมีธุรกิจประเภทหนึ่งค่ะใช้เงินลงทุนเพียงน้อยนิดแต่คุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจเองได้ค่ะตอนนี้นะคะแพรอยู่กับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราค่ะคุณสุทธิชัยนานานุกูลประธานกรรมการบริษัท JSK Promotion ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะอยากสอบถามว่า JSK ค่ะมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
บริษัท JSK เราก่อตั้งมาร่วมประมาณ10กว่าปีแล้วนะครับก็เริ่มธุรกิจเกี่ยวเรื่อง
ค่ะ
หยอดเหรียญมาตั้งแต่ปีประมาณปี39นะครับก็เป็นธุรกิจหยอดเหรียญของตู้เพลงคาราโอเกะหยอดเหรียญนะครับแล้วก็ต่อมาเราก็มาทำเกี่ยวกับเรื่องเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญนะครับแล้วก็มาพัฒนาต่อมาก็เป็นมีตู้เกมนะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับธุรกิจตอนนี้ก็ฮอตๆก็คือตู้เติมเงินมือถือนะครับแล้วก็ตู้น้ำดื่ม
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ในตู้น้ำมันหยอดเหรียญนะครับ
จริงๆเงินเริ่มต้นสำหรับผู้ที่สนใจลงทุนนี่ทราบว่าไม่แพงเลย
อ๋อใช่ครับคือธุรกิจบางอย่างอย่างเช่นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยเงินลงทุนก็เริ่มต้นแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็สามารถที่ไปทำธุรกิจได้แล้วเช่นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเองตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเองก็เหมาะสำหรับบ้านเช่าห้องพักนะครับที่ว่าคนที่จะต้องใช้บริการในการเราก็ต้องคือไงเราต้องใส่เสื้อทุกวันแล้วเราก็ต้องซักผ้าเอ๊ะใช่ไหมครับก็เลยธุรกิจตัวนี้เป็นที่ต้องการของประชาชนทั่วไป
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
คือเราเป็นผู้ผลิตนะเพราะทั้งสินค้าทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะเรื่องแผง
ค่ะ
control เรื่องบอร์ด control แล้วก็อุปกรณ์บางอย่างเราก็นำเข้าจากต่างประเทศเองอย่างเช่น
อืม ตรงนี้อาจจะทำให้ ราคาไม่สูงด้วย
ครับ ครับราคาไม่สูงเพราะว่าเราหลายอย่างที่เราส่งให้กับผู้จัดจำหน่ายหลายท่านนะครับทั้งตัวหยอดเหรียญเองเครื่องสอดธนบัตรอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการเราก็มีทั้งจำหน่ายให้เช่านะครับการให้เช่าของเราก็มีทั้งให้เช่าเป็นรายเดือนนะครับแล้วก็มีเช่าเป็นลักษณะเป็นแบ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม อืมค่ะ แล้วสมมุติแพรสนใจจะลงทุนอย่างงี้ไม่ทราบว่าสมมุติซื้อ product หรือว่าเช่า product ไปแล้วเนี่ยค่ะพี่สุทธิชัยมีบริการหลังการขายอะไรให้แพรบ้างหรือเปล่าคะ
ครับ อ๋อมีครบถ้วนบริการเพราะว่าตอนนี้เราก็รับประกันอะไหล่นะครับรับประกันอุปกรณ์สินค้าของเราเนี่ย1ปีเต็มอยู่แล้วนะครับแล้วก็บางสินค้าอะไหล่ของเรารับประกันถึง2ปีนะครับอย่างตู้น้ำดื่มนี่เราก็มีบริการหลังการขายก็บริการ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
service ให้ทุกๆ3-4เดือนนะครับดูแลไส้กรองให้อะไรต่างๆใช่ครับ
อืมทำ ดูแลให้ตลอดเลย ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจจะลงทุนค่ะคุณสุทธิชัยมีคำแนะนำดีๆอะไรมอบให้บ้างคะ
ก็แนะนำว่า สินค้า หยอดเหรียญนะครับเป็นทางเลือกหนึ่งในการที่จะลงทุนนะครับเป็นสินค้าซึ่งแนวโน้มอนาคตจะไปได้ดีนะครับแล้วก็ทุกตอนนี้ไม่ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีหรือเศรษฐกิจดีสินค้า
ค่ะ
ตู้ ธุรกิจหยอดเหรียญมันก็ยังขายได้นะครับแล้วทุกคนก็สามารถที่จะซื้อหาแล้วไปทำประโยชน์ทำเป็นรายได้ให้กับตัวเองได้ตลอดนะครับ
ค่ะท่านใดที่สนใจค่ะไม่ทราบว่าสามารถเข้าไปขอข้อมูลหรือว่าคำแนะนำจากที่ไหนได้บ้างคะ
อ๋อเรามีเว็บไซต์ของบริษัทนะครับ www.jsk2545.com นะครับแล้วก็หรือถ้าไม่สะดวกก็โทรมาที่บริษัทนะครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองกำไรดีค่ะที่สำคัญใช้เงินลงทุนเพียงน้อยนิดด้วยล่ะค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณสุทธิชัยเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ